สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาอยู่ในเกม Fisch นั่นเองว้าวซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนทำ Rod of the Depths นะครับ ซึ่งมันต้องใช้เป็น Hexed Enchant Relic แล้วก็เป็น Abyssal Enchant Relic นะทุกคน ซึ่งผมเตรียมไว้พร้อมละ ต่อไปก็แค่ทำตามขั้นตอนที่ผมบอกนะ แต่อย่าลืมนะว่ามันต้องเตรียมเป็น Enchant Relic แล้วก็ Enchant Relic อีกอันหนึ่งนะทุกคน เป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน อันแรกเลยสีน้ำเงินนะทุกคน เราต้องเอามาวางตรงนี้เลยทุกคน นี่ จะเป็นแท่นสีน้ำเงินอย่างนี้ เราก็ active เลย นี่ ได้แล้วทุกคนหนึ่งอัน อันต่อไปนะก็จะอยู่บนเหนือน้ำตกตรงนู้นเลย ตามผมมาเลยทุกคน นี่ ชึบโดดมาแล้ว มาโดดขึ้นน้ำตกไปเลย โอ้ยโอ้ยแล้วก็ฟึบ อ่า ลงมาก็ถือเป็น Hexed Enchant Relic ไงนะทุกคน แล้วก็กด E Active เลย นี่ ได้แล้ว เรียบร้อยทุกคน ต่อไปก็ ตรงนี้ก็จะเปิดนะ เป็นบ่อน้ำอมฤต บ่อที่ความชิบหายใกล้มาเยือนแล้ว เพราะผมไม่มี flipper ไม่เป็นไรทุกคน ผมมีแค่ตัวดำน้ำเฉยผมก็เอาตัวรอดนะ เพราะผมเก่ง Let's go เอาดี ทำไมมันมืดจังเลยทุกคน โคตรมืดเลยอะทุกคน ดูดิ หืมความชิบหายกำลังมาเยือนแล้วกันสินะเออมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน มันก็ยังพอเห็นเรือแหละ คริสตัลมันเรืองแสงอยู่ มันไม่ค่อยดีเลยนะ ผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีเลยนะ มันไม่ค่อยดีแล้วนะทุกคน มัน มันช้าเกินไปแล้วนะทุกคน มันช้าเกินไปแล้ว โอ้ เอาแล้ว เอามาฝั่งนี้นะ เท่าที่ผมจำไม่ผิด แล้วก็ตรงนี้นี่แหละ น่าจะถูกทางแล้วทุกคน ถ้าเห็นเสาสองอันเนี้ย น่าจะถูกทางละ เข้ามาฝั่งนี้ อ่าฮะ มองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน ใช่ ผมมาผิดทาง ไม่ก็ถ้าเห็นตรงนี้ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะซอดเข้าไปได้ ไม่ใช่ มาผิดทางเลย โอ้ไม่ โอ้โห มันช้าเกินไปอ่ะทุกคนผม มัน คือมัน โคตรอืดอ่ะ มันผมไม่ค่อยชอบเลย มันแย่มาก ทางนี้เปิดให้ ไปตามสีเขียวแล้วกัน ออกซิเจนเหลือครึ่งหลอด ถือว่า เอ่อ น่าจะยังผ่านได้อยู่นะทุกคน แต่ก็ไม่รับประกันว่าจะผ่านไหม ทางที่ดีก็ ควรจะเอาเป็น เจ้า เอ่อ เอาเป็นเจ้า flipper มาด้วยนะทุกคน ถ้าไม่เอามาก็อาจจะประสบเคราะห์ร้ายเหมือนผม น่าจะใกล้ถึงแล้ว นี่มันมืดมากเลย ผมมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน ดูดิ ดูสิ ดูสิทุกคน ผมไม่มี lantern ด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เป็นรหัสเพื่อนผมนะ เพื่อนผม เอ่อ จ้างให้ผมทำ แต่มันไม่มีอะไรเลยทั้งตัวมัน มันไม่มีอะไรให้ผมใช้เลย นี่ไงผมเจอแล้วทุกคน โอ้ ก็ไม่มี flipper ก็ทำได้นะ แต่มันอาจจะยากหน่อย นี่นะทุกคน เท่มากเลย นี่ โคตรเท่อะทุกคน ว้าว เอากดซื้อเลยละกันนะทุกคน เพราะว่าผมมีเงินล้านห้าแสน โคตรรวยอะมา เบ็ดนี้ก็จะมีราคาเป็นเจ็ดแสนห้านะ เราก็ซื้อเลย นี่ทุกคนผมได้ละ Rod of the Depths อู้ มีวิญญาณติดตามด้วย เท่มากเลยทุกคน โอเค ก็ถือว่าเป็นอันจบสิ้นนะ หลังจากการซื้อเบ็ดมาแล้วก็เดินมาด้านหลังรูปปั้นเลยนะทุกคน แล้วก็มันก็จะมีเป็นเจ้าน้ำวนอยู่ตรงนี้ เราก็โดดลงไป พอโดดลงมาปุ๊บ มันก็จะไปโผล่ที่ตรงนี้เลยทุกคนนี่ ฮะ มันมาเป็นคืนที่สองแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปตกต่อด้วยกัน ไหนๆก็ไหนๆอ่ะ ถือว่าเป็นการทดสอบไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะได้เยอะไหม ชืบอ่ะ ตกตรงนี้ละกัน ตรงนี้น่าจะใกล้มากอะอ่ะ ตกถึงไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแฮะ โอ้ ตกเร็วมากทุกคน เหมือนเบ็ดที่ผมใช้ตอน อี พี แรกนะ แต่ อี พี แรกผมทำเสร็จนะ ยังไม่ได้อัดคลิปเลย นี่ก็ขอรหัสเพื่อนมาทำคลิปสักหน่อย เพราะว่ามัน อัดคลิปไม่ทัน ตอนนั้นผม อัพมันอัปเดตแรกๆเนี่ย ผมก็รีบทำ แล้วก็ลืมอัดคลิป คราวนี้เรามาตกกันเป็นเจ้าตัว อ่า Ancient Depth Serpent กันดีกว่านะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหม ได้แต่ตัว mythic เนี่ย mythic ทั้งนั้นเลย ไอเนี่ย อุ้ย thank you ที่เอา Enchant Relic มาให้ สุดยอด ชึบ อ่า แล้วมันได้จริงไง เวรกรรมละอะตกได้ปะเนี่ย โอ้ โอ้ยเฮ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 ้ยแถบผมหลอน ผมว่าผมควรคลิกนะ ถ้าใช้เป็น spacebar มันชอบหลอน มันแย่มาก เบ็ดนี้มี resilience นะ resilience แปดจุดห้า มันก็เลยไม่ค่อยดีดอายมาก แต่ทำไมตอนนี้ผมรู้สึกทำไมบาร์ผมมันสั่นๆทุกคน ทั้งที่ผมไม่ได้กดอะไร ผมกดค้างไว้เฉยๆ มันสั่น แต่อันนี้ผมกดเอง บางช่วงอ่ะมันสั่นๆทุกคน ชึบ เออตกได้ไหม ตกได้หรือเปล่า ไอตัวนี้มันตกยากยังไง มันก็ไม่ได้เก่งอะไรนะเนี่ย เอ้ย มันอยู่เกือบนาทีแล้วเนี่ย มัน มัน มันส่ายอย่างเงี้ยทุกคน ผมไม่ค่อย คืออะไรก็ไม่รู้อะดูมันทำดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มัน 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 มันกระตุกอะ มัน มันเกิดอะไรขึ้น ผมขอละ เออ ได้สักทีทุกคน ทำไมมันตกยากตกหนะ อ๋อ ผมลืมทุกคน ผมใช้เบ็ด seaweed แล้วมัน แล้วมันทำให้มันตกยากขึ้น เบ็ด seaweed มันลด resilience ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะ เบ็ดผมกระตุกโดยไร้สาเหตุอะทุกคน ดูเกมมันทำกับผมดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันกระตุกอะ ผมรับไม่ได้ เหมือนมันแบบ มันไม่ให้ชิดขอบอะมันต้องออกจากขอบบ้าง นี่เอาได้อีกตัวแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวใหญ่เกิน มา แล้วตกตัวนี้เสร็จก็ ถือว่าเป็นอันจบ เป็นได้หอยเชลล์ตัวใหญ่ กึ่งเล็กอยู่ ประมาณ หกสิบ กว่ากิโลนะทุกคน ได้มาเป็นตัวปิดจบ นี่ได้ double double หอยเชลล์ สุดยอดทุกคน นี่ โคตรเท่อะทุกคน โอเคนะทุกคน ผมคิดว่าสำหรับ part นี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ